วิบูลย์ราชหนึ่งครับ
วิมลราชหนึ่งทำ
อยู่กันอยู่กับใครบ้างอะตา
อยู่กับลูกสาว
สาวอ๋อมีลูกสาวหนึ่งคน
ครับ
คนหลังหลังการลูกสาวก็
อีกคนนึงก็อยู่ไกล โอ้อยู่แถว
ไม่เคยเห็น
เกือบถึงพัทยา
ไม่เคยถามข่าว
และตาเข็นอย่างนี้ทุกวันไหม
ก็ถ้าพรุ่งนี้ก็ต้องเข็นมาอีกครับ
เหรออ๋อคือหาของเก่าด้วยเหรอ
ครับ ครับวันนี้ทางโรงพยาบาลเขาให้ไปเก็บเอาเอา
เก็บของเก่าขายเหรอคะ
ครับผม
ได้ก็ได้
ลงไปแล้วก็เก็บถึงเที่ยงคืน ไปสองคนตายาย
วันหนึ่งได้เท่าไหร่อะตา
ก็
สองร้อยบางทีก็ไม่ได้ มัน
แต่บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าคนเก็บขวดก็เยอะ
แล้วแต่เนาะ บางวันก็ได้ร้อยหนึ่งสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยหรอบางวันก็ไม่ถึง
แค่นี้นะครับ
อ๋อเป็นพวกไอ้ขวดพลาสติกเหรอ
ครับอยู่ที่ขวดพลาสติกครับ
อ๋อเป็นขวดพลาสติกเหรอ
ครับ
เจอผักเจออะไรก็เก็บมาไว้กินอย่างเงี้ยหรอ
ครับผม
เดี๋ยว
หมากัด
อ้าว ไปเก็บของเนี่ยนะก็ดู
เขาของบ้านเขาเรียกไปเอาขวดเขาเลยไปมากัน
อ๋อ ไปเก็บของเก่าหมาเลยกัดเลย
จ้ะ
อันนี้มาฉีดยาทำแผลเหรอคะ
มาทำแผลตั้งแต่วันที่ห้าวันนี้เขาก็ให้มาล่างเรื่อยๆ
กี่เข็มเออกี่
สี่ค่ะตรงที่สองตรงที่สอง
อ๋อกัดสองทีเลยนะ
เยอะด้วยเขาเย็บให้ด้วย
โอ้ ยายก็ต้องมาหาของเก่าอยู่นะ
จ้ะไม่หาก็ไม่มีกินค่ะ
หลานพิการเหรออยู่บ้านเหรอ
หลานก็พิการ
หลานหลานผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
พิการเป็นอะไรคะ
พูดเขาพูดไม่ค่อยชัด
หลายอย่างทำอะไรไม่ได้ อันนี้คอเขาก็ไม่แข็งแรง อะไรก็กลัวไปหมด เสียงดังอะไรซักรีดก็โอ้ไม่ได้ตังค์หรอก
ทีวียังเปิดไม่ได้เลยผมว่า ทำให้ ฟ้าโลกไม่เป็นต้องวิ่งเขาก็เปิดแบบ
ซักบ่อย เองแต่เขาก็ยึดแล้วล่ะไม่ได้ส่ง
อ้าวทำไมล่ะยาย
ก็ไม่มีตังค์ส่ง
ทาวน์เฮาส์
ส่งเดือนเท่าไหร่ยาย
สามพันเป็นบัตรชั้นเดียว
ตึกแถวครับ
เขาจะมายึดแล้วเหรอ
จ้ะปีใหม่นี่เนี่ย
แล้วยายจะไปอยู่ไหนกันนะมายึดนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาขอเช่าแถว แถวนี้แหละ
แล้วทำไมถึงปล่อยให้ยึดอ่ะเพราะอะไรไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ส่งเพราะลูกสาวมันออกงานมาดูแลลูกมันถ้าไม่ดูแลมันก็ เสียชีวิตไงมันก็มันก็เลยออกมารีดผ้ามันก็ไม่พอกิน นั่นคนนี้เอามารีด
อายุบ้านนั่นแหละแต่ไม่โต
ท้อแท้มากค่ะ แต่ก็ยังคิดถึงหลาน
เลขที่เท่าไหร่บ้านอ่ะ
ก็สู้ชีวิตต่อไปนะ
หนึ่งสามห้าทับเจ็ดเก้า
มันกดสตินะตานะครับ วันหนึ่งตาก็ได้เท่าไหร่
แล้วแต่ครับ บางวันก็ไม่ได้
มันก็ได้ร้อยกว่ากับสองร้อยบ้างมากก็สองร้อย
ตาอายุหกสิบห้าเหรอ ยายอายุเจ็ดสิบสองเหรอ
จำไม่ค่อยได้หรอกแกจำอะไรก็ไม่ค่อยดี
วันหนึ่งถ้า ไม่มีเงินแล้วทำไง ตากับยาย
ก็นอนอยู่บ้านนะครับ
เขานอนอยู่บ้าน
ตาก็ความจำไม่ค่อยดีแล้วเหรอ
ไม่ค่อยดีแล้วเป็นอันเนี้ย
ก็
มันมีแบบผสม
หลงหลงลืมลืมครับ
อืม ระวังลงค่ะ
บางทีตอนเช้ายายก็ออกมา เจ็ดโมงครึ่งตอนเย็นก็ออกไปสี่โมงครึ่งถึงทุ่มนี่แหละ
แล้วกลับเข้าบ้านล่ะ
แล้วแต่ค่ะไม่มีของถ้าของได้เยอะก็กลับถ้าของไม่ได้เยอะก็ไปมืด
แล้วเอาไปขายขายของเก่าเหรอหรือว่าเขามารับหรือยายต้อง
เอาเข้าไปในบ้านก่อนเข้าไปคัดอีกทีก็เอามาขายก็เข็นมาขาย
ไปแยกขวด
เคยท้อเลยเคยท้อท้อไหมยายอ่ะ
บางทีก็ท้อ ท้อไปโอ้หลานกูจะกินอะไร
อืม
คิดไปแบบนั้นอีกแม่มันก็หาไม่เออแม่ก็หามันมันรีดผ้าไม่ค่อยได้อ่ะ
หลานก็พิการ แล้วแม่แม่เขามีสติดีไหม
แม่ดีดีดีอยู่
อืม
แต่มัน ทำอะไรก็ไปทำงานโรงงานไม่ได้มันจากลูกไปไม่ได้ไง
อืมต้องคอยดูแลลูก
มันเป็นผู้หญิงด้วยถ้าเป็นผู้ชายอีกมันก็ ดูได้
สู้ๆนะยายนะ
ค่ะเจ้าบ้าอย่างนั้นแหละ
อ๋อเก็บผักไม่เลย ผักอะไรคะเนี่ย
เขาเรียกผักอะไร ปลูกดีก็ได้ เดี๋ยวไปคลองเด้อ
ถูกไปแล้วนะ
อ๋อ
อยู่ข้างในห้องอันนี้ลูกเขาเรียนโรงเรียนโสตบางบัวทอง
อืม
ยายก็ต้องดิ้นรน
ค่ะ
มีห้องนอนเดียวเหรอพี่
ใช่ค่ะ
แล้วค่าฟงค่าไฟพอกันไหมเนี่ย
ไม่ค่อยพอค่าไฟค่าอะไร
ค่าไฟก็แบบ
ดึงหน้าดึงหลัง
แต่ก่อนอ่ะมันมีร้านใหญ่ใช่ไหมคะแล้วทีนี้เจอโควิด เขาก็ยึดเจ้าของตึกอ่ะยึดเครื่องซักผ้าไปหมดเลย
อืม
ตั้งตั้งหลายเครื่องแล้วนี้เคยเคยไปขอเงินช่วยเหลือจากพม ว่าจะลงมาดูก็ไม่มาสักที
อืม
เหลือเครื่องอันเดียวอีก
เหรอ
ค่ะครัวเขาไม่มีไฟมืด
ไฟมีดวงเดียว
บ้านข้างหลังมีไฟดวงเดียว
ใช่ มันไอ้นี่หมดเขาเขาต่อสายมันไอ้มัน ระวังลื่นแล้วก็ลื่นบ่อยอยู่ยายก็
เออเขาเขาเขาจะมายึดบ้านแล้วเหรอพี่
เขามีกรมบังคับคดีมาแล้วค่ะ
อ๋อบังคับคดีมาแล้วใช่ไหม อ๋อแล้วจะจะไปอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย หายายแล้วจะอยู่ไหน
ยังคิดไม่ออกเลย โอ้ย
อ๋อ อ๋อกรมบังคับคดีมาจะติดจะมายึดละ จะมายึดวันไหนอะพี่เขาไม่ให้พี่อยู่วันไหนอะ
เขาเขายังไม่แจ้งมา
อ๋อมีใบยังไม่มา
ใช่เขาก็มีหมายมา
เขาให้ไปไกล่เกลี่ยนะ
มันเป็นคดีแดงแล้วค่ะ ก็ก็เลยไอ้โทรไปหาเขาก็เลยบอกว่าอ่า ตัวเองก็ไม่มีที่อยู่เพราะว่าตอนที่อยู่บ้านหลังนี้ไม่ไม่ได้ไอ้นี่เลยไม่ไม่ได้แบบหมายศาลอะไรมาอย่างเงี้ยเนาะเขาบอกว่าเขาน่าจะส่งไปที่บ้านนอกอย่างเงี้ย ก็เลยบอกคนที่บ้านนอกเขาเขาก็ไม่เห็นบอกมาอะไรเงี้ยไงเออแต่ เขาก็เลยบอกว่าลองไปไกล่เกลี่ยกับ
อืม
ไหนไปเปิดก็ต้องไปเปิด
เขาขายให้อะไรนะสวมสิทธิ์เราขายให้ธนาคาร บริหารสินทรัพย์อะไรสักอย่าง
ที่ส่งเดือนเท่าไหร่อะพี่
แต่ก่อนตอนซื้อใหม่ๆมันมันสามพันแปดตอนห้าสี่เนาะแล้วก็มาเจอน้ำท่วม พอมาเจอน้ำท่วมแล้วทีนี้ หมอเขาบอกว่าลูกสาวเขาเป็นไข้ชักบ่อยแต่ก่อนตากับยายก็อยู่ต่างจังหวัดเป็นไข้ชักบ่อยแล้วทีนี้เขาก็จะไม่รอดแล้วค่ะ
ค่ะ
ไปไปหาหมอครั้งล่าสุดอะหมอบอกว่าแม่น่าจะออกจากงานแต่ก่อนตัวเองทำงานแอมเวย์
อืม
ตอนก่อนปีน้ำท่วมที่ซื้อบ้านได้อะ
ค่ะ
หมอก็เลยบอกว่าถ้าแม่ไม่มาเลี้ยงเองอะน้องเขาจะเป็นหนักถ้าไข้อีกครั้งถ้าชักอีกครั้งหนึ่งอะมันจะครั้งที่หกต้องผ่าสมองเพราะว่าเปิดสันหลังอ่ะเหมือนว่าให้ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยออกจากงาน พอออกจากงานมาก็ทีแรกก็ไม่รู้ว่าน้องเขาเป็นเป็นผู้พิการเนาะจนว่า มาหาหมอที่พระนั่งเกล้าเขาบอกว่า รู้สึกว่าน้องเขาจะ ไม่ตอบโต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็ก็พามาหาพระนั่งเกล้าเขาก็ออกบัตรผู้พิการอะไรให้ก็เลยออกจากงานแล้วก็มาเลี้ยงดูเขาพอออกจากงานมันก็เลยไม่มีรายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบไปขายของตลาดนัดบางวันก็ก็ไม่ได้แต่ก่อนก็ก็มีรถมีอะไรค่ะแต่พอมันมันเจอแบบด้วยเศรษฐกิจด้วยด้วยแบบไปขายของลงทุนขายของใช่ไหม
ค่ะ
ก็เจ๊งไม่ก่อนหน้านั้นไปเป็นลูกน้องเขาร้านซักรีดก่อนก่อนโควิดใช่ไหมคะก็ได้เงินเดือนก็เลยแบบที่เราไม่ส่งบ้านก็ที่บ้านยังไงเขาก็ต้องยึดเราอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าส่งไป
ค่ะ
เขาก็คงไม่ได้แบบเราก็ต้องรอหมายศาลอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ไปทำอยู่ร้านซักรีดเขาเซ้งให้สองแสนก็แบบเป็นลูกน้องเขาก็ทำส่งเขาไปอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อ่าเหมือนกับคุณจะไม่ทำใช่ไหมก็แบบว่าเออเห็นเราเป็นลูกน้อง เขาก็เลยแบบช่วยไง
อืม อืม
ช่วยแบบว่าอะไรอ่ะคุณส่งมาให้ผมเดือนละสองหมื่นก็ก็ส่งเขาไปจนหมดสองแสน
อืมอืม
ก็มาเจอโควิดสองพันสิบเก้า
อืมที่ทำร้านซักรีดอะนะ
ใช่ค่ะทีนี้ก็ไปไม่ไหวก็จนถึงสองพันยี่สิบเนาะสองพันยี่สิบเอ็ดก็เข้ามาทำในบ้านลูกค้าเขาก็ตามมาแต่
อืม
อืม
มันก็เหมือนว่าได้ไม่ไม่เยอะอะค่ะมันก็พอแบบ ได้ได้อยู่ได้กินได้เลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
มันลำบากค่ะช่วงช่วงโควิดเนาะ
อืมอืม
ยิ่งแบบเราก็ไม่มีเงินติดโควิดกันทั้งครอบครัว
อืม
ออกไปไหนก็ไม่ได้ต้องไปต่อแถวที่เขาบริจาคข้าว
อืม
บางวันก็แบบ ก็จนจนแบบร้องไห้เพราะมันเหมือนบ้านจะโดนยึดมันมีหมายมา
อืมอืม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงบอกเออเราเราอยู่แค่ รอเขามาที่นี่ก่อนอย่างเงี้ยรอรอเราแบบเราไปไกล่เกลี่ยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
อืม อืม
แล้ว
ช่วง
แล้วนี่พี่
เข้าไปหาเขาที่บริหารอะไรนะใช่ไหมสินทรัพย์กรุงเทพเลยเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอ ให้แบบว่าลูกสาวปิดเทอมก่อนรอเคลียร์อะไรก่อนเราก็จะเข้าไป
อืม
ก็ถามเขาว่าต้องมีเงินดาวน์ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ต้องมีแต่ต้องเข้ามาคุยกันก่อน
อืม เคยท้อแท้อะไรไหมพี่
ฮะ
เคยท้อแท้สู้
แต่ก็สู้ค่ะไม่ไม่เคยท้อแท้ แล้วก็ไม่ไม่เคยแบบ แบบคิดอยากจะฆ่าตัวตายหรืออะไรก็แบบลูกก็ให้ให้แบบเออทำงานได้ก็ ให้ได้ลูกกินอย่างเงี้ยก็ได้จ่ายค่าแค่ค่าน้ำค่าไฟบางทีก็ค่าไฟก็จะโดนตัด
อืม
มันก็ชนเดือนเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็มายกหม้อไปหลายครั้งแล้ว
อื
อืม
ม
ก็แบบจนแบบ ติดหนี้รายวันเลยก็กู้มานะคะกู้มาเพื่อแบบ
อืม
ช่วงแบบเราไม่มีเนาะช่วงโควิดไปทำงานก็ไม่ได้ลูกค้าก็ไม่เอาข้าวมาส่ง ยายก็เก็บของเก่า
อืม
กับพ่อได้กินไป
อืม
อืม
แต่บางทีตัวเองตัวคนเดียวบางทีพ่อกับแม่ไม่สบายแม่ก็เคยเป็นแบบ ติดเชื้อในกระแสเลือด
อืม
เข้าพระนั่งเกล้าเกือบสองสองอาทิตย์ก็แบบเราก็วิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
สู้พ่อเหมือนกับว่าด้วยด้วยแกเนี่ยแกก็เป็นหมอ
อืม
สมอง ก็แบบถ้าแบบว่าถ้า
ฝากบอกกับแม่เลยพี่
ต่อให้ไม่มีตังค์เนาะพี่ก็ไม่เคยทิ้งแกนะไม่เคยแบบว่าอยากจะหนีกับลูกไปอยู่แต่บางทีก็คิดว่าเออถ้าแม่เป็นอย่างเงี้ยหนูก็จะจะไม่อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ท้อเนาะบางทีแบบ
อืม
เจอคนโน้นคนนี้พูดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแม่แกคัดของเก่ามันเสียงดังเขา
อืม
อืมบางคนเขาก็พูดนะเนาะว่าเออมันเสียงดัง
อืม อืม
เราก็ไม่อยากให้แกทำหรอกไม่อยากให้แกขาดของเก่า
อืม
มันก็บางทีก็แบบมันลำบากทำอะไรก็แบบไม่ได้
ไม่หาของเก่ายังไม่มีอะไรกินหรอก ไม่ไม่ได้หาสองวันยังมีตังค์สักบาทมียี่สิบบาทในกระเป๋า
แต่ก็ไม่ไม่เคยคิดว่าจะจะทิ้งแกไปที่อื่นนะ
อืม
ก็เลี้ยงแกมาตั้งแต่ ไม่มีอะไร แฟนก็ พ่อของลูกนะเขาก็ทิ้งไป
อืม
ก็ประมาณตั้งแต่ ห้าหกปีแล้วค่ะ สู้คนเดียว
อืม
ก็รักแม่แกก็ไม่เคยทิ้งต่อให้แบบถึงแม่จะขายของเก่าแกก็อยากช่วยลูกอะเนาะไม่อยากให้ลูกลำบากไง แกก็ช่วย
อืม แม่
ไม่ว่าขอ ถึงให้ดูแลลูกของเราให้ดีก็พอสักวันแม่ก็ตายอยู่แล้ว
อันนี้นะคะมันเป็นแบบกรมบังคับคดี
ค่ะ อืมกรมบังคับคดีเขาส่งที่บ้าน
อืม
ใช่ค่ะที่เขาออกหมายมา
อืม
ที่บอกว่าบ้านจะโดนยึดเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าให้ให้เราไปไกล่เกลี่ยตรงนี้แหละก่อน
อืม
ให้ให้เขาไปตรงนี้
อืมถ้าถูกยึดจริงๆเนี่ยพี่วางแผนจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะพี่กับแม่กับ
ก็เราก็ขอขอเข้าไปเคลียร์กับเขาตรงนี้ก่อนเนาะเผื่อมันจะเคลียร์ได้เงี้ยค่ะเขาอาจจะแบบว่ามีมีทางออกให้เราอาจจะแบบ
พ่อเนี่ย
ให้ให้ลูกชายคนโต เพราะว่านี่มีลูกชายอยู่ใช่ไหมคะอาจจะให้ลูกชายเป็นคนช่วยอีกทีนึงอะไรเงี้ย อาจจะเป็นหลังปีใหม่ก็ได้เพราะว่าเขายังไม่ขายทอดตลาดบอกว่าบ้านหลังนี้ยังมีอยู่อย่างเงี้ยค่ะ กรมบังคับคดีออกมาติดกรมบังคับคดีเขาก็เลยแนะนำว่าก็โทรไปเบอร์นี้ค่ะ